มันแปลกตรงที่ว่าโมเดลเนี้ยไม่มีในกรุงเทพ
คนเขาใส่เพิ่มบอกหรือว่าปกติเขาใส่มาอยู่แล้ว
เขาใส่เพิ่มเพิ่มเพิ่มกัน แต่ว่าเราลองชิมก่อน
มัน เหมือนกลิ่นเนี่ยน้ำจิ้มลูกชิ้นอะที่เป็นน้ำน้ำจิ้มมะขามอะ
เธอเคยกินมานานแค่ไหน
ก่อนโควิด ก่อนโควิดเลยอะแต่จำได้ว่าอร่อยจำได้ว่ามันเผ็ดอ่ะ
โอ้ ยังไงวะเพื่อน
ไอเปิ้ลของจริงว่ะเผ็ดจริงเว้ย
ล่ะ
เผ็ดเลยอ่ะพริกอะ
อู้แต่หมูสับมันดีมากเลยอะเหมือนหมูสับในโจ๊กอะ
อันนี้เพื่อน โหตายอ่ะ ถ้าโดนเมนนี้เข้าไปอ่ะ
กินโชว์กล้องหน่อย
โอ้โห ตายแน่
อืม
อืมอืม
เปลี่ยนกันได้ปะ
มันจะสักเท่าไหร่
หมูสับอาจจะเบาขึ้นว่า
หมูสับไม่เผ็ดมาก
ใช่
ต้มยำจะฟินๆเลยจัดจัดจ้านๆหน่อย อันนี้มันจะนัวๆกว่า
มันเหนือจินตนาการที่คิดไหม
อืม
มันไม่เหมือนทุกอย่างที่พูดมาเลยปะ
มันไม่เหมือนที่คิดใช่
ใช่มาม่าเฉยๆแค่ใส่เอน้ำพริกอันนี้ทำไมมันอร่อยขนาดนี้วะ
เออ เผ็ดอ่ะ
ไม่เหมือนรสต้มยำที่เคยกิน ไม่เหมือนจำปง
อืม นี่ยังไม่ได้ใส่อะไรลงไปเลยนะ
ใส่มาม่าใส่เครื่องปรุง แล้วก็ใส่พริกเผา
อืม
อืม
ผักใส่กวางตุ้ง มีหมูสับ มีไข่ มีลูกชิ้น และปลาหมึก
มี เออ